มาครับผมเหลือเศษจักหน่อยครับ เหลือเศษมุมนี้จักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ ว่าเขาจะเก็บยังไงสามคัน <laughs> หน่อยๆนึง มาแล้วมาแล้ว พลังเทอร์โบ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ งามขนาดครับคันนี้ สีกับท่อเข้ากันขนาดครับ อ่าคันนู้นก็เป็นแมสซี่สี่เจ็ดศูนย์แปด อีกคันก็เป็น คูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับผม แต่ว่าคูโบต้าหนึ่งร้อยแปดนี่ไถอีก ไปเก็บงานอีกหม่องนึงนะครับ เพราะว่าบ่ได้ไถน้ำกันนะครับ ถ้าไถน้ำกันม้วนก็นี่ <laughs> เดี๋ยวครับมากกันหลายๆขั้นสิก็อุ่นใจนะครับผม บ่ต้องย่านว่ามันสิลม โอ้หญ้าเครือไผ่ หญ้าเครือไผ่ครับผม เจอผานใบจักเข้าไปเรียบร้อยเลย เพิ่นเอาผานใบจักมาสลับใส่ประมาณสองใบนะครับ นะครับคันนี้เป็น แมสซี่สี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับแปดสิบห้าแรงม้านะครับพลังเทอร์โบ โอ้หญ้าคือไผ่หนาๆไถลงเบิดเลยครับ โอ้แน่นอนแน่นอน ไปเดี๋ยวพาไปชมคูโบต้าจักหน่อยเฮา คูโบต้าตัวแรง อ่าชมคูโบต้าตัวแรงเฮาจักหน่อยกันนะครับ อู้หญ้าหกขนาด <laughs> หญ้าเกลือไผ่ โอ้ดินแม่ ดินดำงามครับขนาดครับดินเหนียว เป็นตะอ้อยงามครับ เอา มาลุ่มอยู่น้ำกันแล้วบานสามคัน เฮ้ยคันหนึ่ง เฮ้ยคันนั้นจะไปใส่นั่น โอ้มีมังไทยอีกตัวนี่ โอ้หลายครับแถบที เอาเหยียบไอ้เหยียบ นี่ครับมีใบใบจักใบใบหนึ่งสองใบเนี่ยถือว่าไข่เนียนะครับ มันจะซับหมุดลงไปเลยนะครับ บดจักคำที่ใครแล้วบดจักคำที่อยู่แล้ว เดี๋ยวหน่อยๆไทยสองคัน ตากล้องแกจะไปรีอยู่ใช่ <laughs> ออกมาทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวรถฉีรถสีนั่น นะครับ มาจังสี่สลิงต้องมีพร้อมนะครับสลิงโซ บ่ให้ขาดนะครับช่วงนี้ ถึงมันศิลาแล้วมันก็ยังลมนะครับเพราะว่ามันเหลือแต่พื้นที่ต่ำๆนะครับที่ยังไม่ทันละไถเปิดนาดิน เจ็ดแปดขึ้นไปทั้งพุ่นแล้ว โอ้เรียบร้อยแล้วครับ เอ็ม แปด ห้าสี่ศูนย์ เราเก็บงานแล้วครับผม โอ้ดินดำงามครับขนาดครับ สุดยอดสุดยอดเป็นตะปูอ้อยงามอีหลีนะครับดินดำๆมันสิ ครับน่าจะเหลือห้อยอยู่ท้ายแล้วครับ เพราะว่าอีกสองสามคันคนไปไถคนละแปลงแล้วนะครับผม โอ้เรียบร้อยพอดี ฮะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับพามาชม ทีมงานเจนแลนนะครับ มาไถหางพรวนเปิดนาดินเตรียมดินปลูกอ้อยเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปไทยกันใดไปไทยอยู่ใส ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนั่นไม่ได้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ